วัดพระธาตุจอมสวรรค์ ตั้งอยู่บนดอยบ้านสันขี้เหล็ก ตำบลจอมสวรรค์ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย พระธาตุจอมสวรรค์ เดิมชื่อ พระธาตุดอยขวยต่อ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพญามังรายมหาราช ตามตำนานเล่าว่า มียักษ์ตนหนึ่ง มีร่างกายเป็นตัวต่อที่ใหญ่พอดู อาศัยอยู่ในรู ขุดเอาดินขึ้นมา ภาษาเหนือเรียกว่าขวยต่อ และกลายเป็นดอยลูกหนึ่ง มีลักษณะเป็นเนินสูงชัน และมีพระธาตุดอยขวยต่อ ก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2472 โดยการนำของครูบาทิพย์บ้านแหลว ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นพระธาตุจอมสวรรค์ เพราะเห็นว่าพระธาตุตั้งอยู่บนเนินเขาสูงตระหง่าน มองเห็นชัดเจน เป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆที่เหนือธรรมชาติได้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง ทุกปีเมื่อถึงเดือน 8 เหนือขึ้น 15 ค่ำ เป็นประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจ้าจอมสวรรค์ ชาวบ้านในตำบลจอมสวรรค์และสาธุชนทั่วไป ก็จะขึ้นมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกุศล สรงน้ำพระธาตุเจ้าจอมสวรรค์